ออกมาให้อาหารออกมาปล่อยไก่ยาง ตอนนี้ก็สิสี่โมงแรงแล้วเนาะ ฟังเสียงสนั่นหวั่นไหวจ้ะ เสียงดังไร อ่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เขาก็ออกมาแล้วจ้ะมาเขี่ยไก่มาปล่อยไก่จ้ะ ปล่อยให้เขาออกไปย่างเล่นอ่ะเอาปล่อยปล่อย ปล่อยให้ออกไปย่างเล่นไปข้างนอกจ้ะ ไปไปไปออกไปออกไป มาเร็วมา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  ปล่อยให้เขาออกมาข้างนอกจ้ะมื้อวานนี่บ่ได้ปล่อยจ้ะ มื้อนี้ก็เลยปล่อย คุณ คุณ ปล่อยออกไปเลยจ้ะ ให้เขาออกย่างเล่นอ้าออกมาออกมา เขาก็สิได้ทำความสะอาด ไปไปไป เอาน้ำเปลี่ยนน้ำให้ก่อน กินข้างนอก อย่าพาไปขี่ใส่สาดเด้อ น้ำให้กินก่อน อย่าขี่อย่าขี่ใส่ เฮาบ่เมียนก็ขี่ใส่เราเด้นี่ มานั่นก็ย่ามนั่นก็ได้ใส่ สามตัวที่เฮาขังไว้เนียนเก็บตาจ้ะ ผมมีแตะมดจ้ะ เอาก้างให้มันหมดออกก่อน หมดเขาในอันขั้นหุ่ม คุณน่ะ ดินคุณน่ะ บ่ได้ออกเมื่อวานบ่ได้ออกเพิ่นก็พักกันดีใจตัว จ้ะ สามตัวเฮาขังไว้เพิ่นเจ็บตาตาอักเสบจ้ะยอดตาเราสิอาทิตย์นึงละยังบ่ดียังบ่เซาอยู่ ก็เป็นแดงๆอยู่ บ่ค่อยอยากมื่น แต่ว่าเวลามื่นขึ้นมาก็ก็มื่นได้แต่ว่าเขาอั่น บ่บ่ทันหายขาดเนี่ยจ้ะยังเป็นออกแดงๆอยู่ ถอยออกไปถอยออกไปอย่าเข้ามานี่ คุณน่ะ เขามาอย่างในนี้ สิมาจอถุงเขาจ้ะพี่น้อง ไปไป ไปไปออกไปข้างนอก จะว่าเขามาหยัง ไปไป บ่อยากให้เขามา คุณ ไปไปไป ไปยัง ไก่ตอนนี้เฮา เหลือบ่เต็มเด้อจ้าเฮาสั่งมาก็ได้ ตายสามตัวไหมพี่น้องเป็นไข่เป็นไข่ว่าเอายาให้กิน ก็ว่ามันเศร้าเนาะ รถน้ำมันอยู่มือเศร้ารถตายไหม แต่ว่าไข่บ้านไข่ละเต็มที่ดอกจ้ะ เก็บได้มื้อละสิบกว่าหน่วยแต่ว่าครบเดือนเลยจ้ะที่เอาเฮาที่เฮาเอามานี่ ได้เดือนวันที่ยี่สิบสี่ครบเดือนแล้ว ก็เฮาก็ให้กินอาหารนั่นไก่ไข่ปกติแล้ว ก็บ่รู้ว่า จักมื้อใด จักเดือนใดเขาสิไข่พร้อมกันหมดเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้เฮาสิเข้าไปเก็บไข่ก่อนเด้อจ้ะ พอเขาไปเก็บไข่ก่อน นะเขาไปเก็บไข่ในพุ่น ไก่ปล่อยปล่อยออกไปแล้ว ขี่ใส่ชั่ว มาเก็บไข่กันว่าเฮาสิได้จักหน่วย มื้อนี้ไข่สิบสามหน่วยจ้ะแต่ว่าค่อยไก่หน่วยนี่หน่วยนี่ใหญ่ละ แต่ว่าซุ่มน่ะก็ซ้ำนี่ละจ้ะพ่อใหญ่คักจ้ะ เขาก็ขายร้อย ร้อย ร้อยร้อยสิบ กับมันน้อยๆก็เอาเก็บไว้ถ้ากินจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังเนี่ยบังเนี่ย มาออกมา ไปข้างนอกจ้ะ ตอนนี้เขาก็ กระจัดกระจายกันอยู่ ที่เขากว้างจะจ้ะที่เขาอันล้อมไว้นี่ กว้างดีอยู่ หาแนวไรกัน โอ้ติง แตะเก้านี่อัน เก้าเก้าเฮาไล่นี่เพิ่นสิ เฮาเคาะหยังแค่นี้แล่นเขาลกทวนเทียนทวนเทียนเลย ลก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 ไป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  ลกยกลกลุกลกไป เขาลกเขาลกเขาลกไปไหมเธอ ไปไหมอีอ้วน อ้วนเอ้ยเขาลกไป ลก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  เอาบ้านเดี๋ยวโทรบอก ลูกไปฮับหลาน ไปไป ไปไป เขาลกเขาลกเขาลก ไปไป อย่าไรยากอย่าไรยาก ไปเขาก้อนเขาก้อน อืออือ อือ ไปไปไป ไป ไปไป ไปไป เฮ้ยตัว เข้าไปแต่เจ้าของตัวเดียว มื้อเช้านี้บ่ได้ทำความสะอาด จะเอาน้ำใส่ถังเขามาไว้นี่ แต่ใส่ถังเขากินดีได้จ้ะ กินดีกินหมด อุ้ยไม่หยังล่ะ ฮะ โอ้ยตกใจหมด เพราะมันใกล้ใจ ไป เด็กตา อย่าออกมาเด้ น่ะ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  นี่จ้ะ สิเอาไปลงอันหมองเขาเลี้ยงแหนแดงจ้ะขี้ไก่ มื้อนี้ไข่เขาก็ได้ ได้สิบกว่าหน่วยจ้ะ แต่ว่าซุ่มมันหนึ่งหันแม่นเอาเก็บแต่เมื่อวานนี่เมื่อวานสิบหน่วยมื้อนี้ได้สิบสามหน่วย แหนแดงก็คือส่งคือสีเขาขาดปุ๋ยละ ก็เลยสิเอาขี้ไก่ไปลงจ้ะ เอาใส่ซ้ำนี่ละจ้ะ มีถุงเดียวเดี๋ยวมื้ออื่นเอาเอาถุงมาแต่บ้านกัน มีสองสองบ่อที่เขาเลี้ยงไว้ บ่อหนึ่งหันมันต้องมีป่ามันกินบ่วันนี้ล่ะเอามาเลี้ยงมันคือตาย เอาลงใส่มันคือตายวันนี้ล่ะ เลยสิเอามาใส่ไหมเอาฝุ่นใส่ไหม นี่จ้ะ โยนลงไปเลย อันนี้มันอีหยังเราบอกร้าน คนหน่อยออกมา นี่จ้ะอันนี้ ดอกคือส่งตีบเขาจ้ะ มีสองสองบ่อจ้ะ ว่าหันโอ้ยงามหลาย มานี่มืออื่นเขาสิมาเปิดน้ำใส่ แล้วก็สิเอามา ขี้ไก่มาใส่บ่อนี่น้ำบ่อนี่เฮากับปล่อยแต่ว่ามันบ่ใหญ่จ้ะ สิได้จูบน้ำออกซะก่อนเพราะว่ามันมีมีป่า มีป่าแล้วมีอันบักหอย บ้านนี้เฮาก็สิกลับเขาเมื่อบ้านแล้วจ้ะ ให้อาหารเรียบร้อยจ้ะ ใส่ยาให้น้ำใส่ทางเดียวแต่ว่าซุ่มทางพุ่นบ่ใส่ ให้กินน้ำธรรมดาทางหนึ่งเราบ่เปลี่ยน วันนี้ทางนี้ให้กินใส่ยา แก้ไข ยาแก้อักเสบ เพราะว่าเป็นบางตัวมันเหงาๆแหมพี่น้องจักสิว่าจังใดเนาะ เอาหายาให้กินกะส่งซืนบัดยามเฮาสิจับนี่ก็เป็นเศร้าๆเหงาๆสิแหม โอ้ยจะว่าจังใดบุเฮาก็สิเข้าเมื่อละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณค่ะ เขามารับชมให้กำลังใจ ฝากเบิ่งคลิปหน้านำเด้อคลิปต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะช่วงนี้บ่ได้ไปหาปลาเด้อพี่น้องฝากเบิ่งคลิปนำเฮาอยู่นำบ้านเฮ็ดเลี้ยงไก่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำบ้านนี่ล่ะเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้ไปหาอันปลาจ้ะ ช่วงนี้มันบ่มีหม่องอันไปยกแม่พี่น้องน้ำเขาเจ้าก็แห้ง บัดนี้ เขาเจ้าก็ห้ามแล้วเด้น้องน้องน้ำบ้านเฮาเขาเจ้าก็ห้ามแล้วจ้ะเขาเจ้าบ่ให้ไปตึกแล้ว